วิถีชีวิตผู้ไทย ใต้ร่มพระบารมี สู่วิถีชุมชนที่ยั่งยืน ชุมชนคุณธรรมบ้านโพน ตั้งอยู่ที่บ้านโพน ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนบ้านโพนเป็นชุมชนชาวผู้ไทยที่มีการสืบสานประเพณี วัฒนธรรมจากบรรพบุรุษมายาวนาน เมื่อพูดถึงบ้านโพนจะต้องนึกถึงผ้าไหมแพรวา เป็นผ้าที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวบ้านโพน เป็นภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของชาวผู้ไทย เป็นผ้าทอที่มีความงดงาม เป็นสินค้าที่ช่วยสร้างเศรษฐกิจ และนำชื่อเสียงมาสู่ชาวบ้านโพนอย่างมาก จนได้รับการยกย่องให้เป็นผ้าแพรวา ราชินีไหม พระราชเสาวนี พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ กับชาวผู้ไทย อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2520 ผ้าผืนนี้มาจากไหน ชาวบ้านกราบทูลว่า ทำกันเอง สมเด็จตรัสต่อว่า อยากได้สวย มีไหม จะทำให้ได้ไหม ชาวบ้านกราบทูลตอบด้วยความปลื้มปิติว่า ได้ค่ะ สหกรณ์ศิลปาชีพทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพนกาฬสินธุ์จำกัด มีสมาชิกครอบคลุม 4 อำเภอได้แก่ อำเภอคำม่วง อำเภอสมเด็จ อำเภอสามชัย และอำเภอสาสขันธ์ ปัจจุบันมีสมาชิก 825 คน มีเงินหมุนเวียนกว่า 100 ล้านบาท พุทรานมบ้านโพน เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวบ้านโพน ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พุทรานมบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์ มั่นใจช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลไม้ เพิ่มความต้องการบริโภค และช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่นเพิ่มขึ้น สร้างรายได้ให้เกษตรกรไม่ต่ำกว่าปีละ 100 ล้านบาท จากการรวมกลุ่มเป็นพุทราแปลงใหญ่ในรูปแบบสหกรณ์ ชื่อกลุ่มแปลงใหญ่พุทรานมบ้านโพน สหกรณ์การเกษตรคำม่วงจำกัด ประเพณีบุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์กำหนดจัดในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมของทุกปี ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ความตื่นตาตื่นใจอยู่ที่ขบวนแห่บั้งไฟสวยงาม ขบวนฟ้อนรำของแต่ละหมู่บ้าน ขบวนการละเล่นพื้นบ้าน โชว์ความงดงามของผ้าแพรวา โดยแต่ละขบวนมีการโชว์และประดับประดาด้วยผ้าไหมแพรวาอย่างสวยงาม บางขบวน ราคาผ้าไหมแพรวา รวมกันหลายล้านบาท พิธีเลี้ยงปู่ตาบ้านโพน ชาวบ้านโพนยังคงอนุรักษ์พิธีการเลี้ยงผีปู่ตา เพื่อแสดงความขอบคุณต่อผีปู่ตา ที่ปกปักรักษาชุมชน ดลบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนบ้านโพน เรามีบ้านพักโฮมสเตย์ ร้านอาหาร กิจกรรมพาแลงวิถีผู้ไทย การฟ้อนละครผู้ไทยบ้านโพน เป็นศิลปะการฟ้อนรำที่มีความรื่นเริงสนุกสนาน มีลูกเล่นขณะฟ้อน และวาดลีลาในแบบของตน หรือการฟ้อนเกี้ยวกันของชายหญิงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวผู้ไทย พระอริยเวที หลวงปู่เขียนทิตตสีโล พระเถราจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่น่าเคารพสักการะบูชาของบรรดาศิษยานุศิษย์ จึงร่วมใจกันจัดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุเจดีย์ ทิศศีลมหาเถรานุสรณ์ กิจกรรมนุ่งสิ้นใส่บาตรวิถีผู้ไทย คุ้มหมอลำ ศิลปินภูไทย มหาวิทยาลัยชีวิต แหล่งเรียนรู้มรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมที่มีการบ่มเพาะ สืบสาน และถ่ายทอดที่มีคุณค่า